จากเอเชียตะวันออกขยับลงมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันบ้างนะครับมาดูบทบาทของสิงคโปร์ในการแก้ปัญหาเมียนมาตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากสื่อหลายสำนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับคนแรกที่จะพูดถึงก็คือผู้หญิงคนนี้ครับโนลีนเฮเซอร์เป็นผู้แทนพิเศษของสหประชาชาติด้านเมียนมานะครับวันนี้ได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ ในระหว่างการหารือเฮเซอร์ได้ร้องขอให้รัฐบาลไทยสนับสนุนการแก้ปัญหาวิกฤตความขัดแย้งในเมียนมาแล้วก็ชื่นชมบทบาทของไทยในการให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัยสงครามตามแนวชายแดนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังย้ำจุดยืนสนับสนุนการเปิดให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนในเมียนมาเข้ามามีส่วนร่วมในการเจรจาเพื่อแก้ปัญหาด้วยครับ แต่ไม่ใช่เฉพาะเฮเซอร์เท่านั้นนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงผู้นำของสิงคโปร์ก็ใช้โอกาสในการหารือกับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนผู้นำกัมพูชาเรียกร้องให้อาเซียนระงับการเชิญผู้แทนรัฐบาลทหารเมียนมามาเข้าร่วมการประชุมในวาระต่างๆของอาเซียนไปก่อนจนกว่าจะมีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาตามหลักฉันทามติห้าข้อนะครับนอกจากนี้ก็ยังย้ำด้วยว่ากัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนจะต้องเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายรวมถึงองซานซูจีอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐวัย เจ็ดสิบหก ปีเข้ามามีส่วนร่วมในการพูดคุยแก้ปัญหาด้วยส่วนข้อตกลงหยุดยิงของกองทัพเมียนมาไม่ได้ครอบคลุมไปถึงกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ ซึ่งเป็นปีกกองทัพของรัฐบาลคู่ขนานหรือว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับคำถามก็คือผู้แทนพิเศษอาเซียนด้านเมียนมาคุณปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาจะมีบทบาทในการประสานงานเพื่อหยุดยิงในเมียนมาได้จริงหรือไม่เนื่องจากไม่ได้มีช่องทางในการเข้าถึงทุกภาคส่วนในเมียนมาทำให้การดำเนินการเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับโดยสิงคโปร์บอกว่าไม่ได้คัดค้านหลักการแก้ปัญหาของกัมพูชาหากหลักการเหล่านี้สามารถยุติการใช้ความรุนแรงได้นะครับแต่ว่ากัมพูชาเองก็ควรจะนำเอาข้อเสนอของผู้นำสิงคโปร์รวมถึงผู้นำคนอื่นๆไปหารือในกรอบการประชุมของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนต่อไปด้วยครับสิงคโปร์นี่ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับอยู่ในกลุ่มประเทศสมาชิกที่มีจุดยืนต่อต้านการทำรัฐประหารของกองทัพเมียนมามาโดยตลอดครับโดยการแสดงความคิดเห็นของผู้นำสิงคโปร์ก็สอดคล้องกับไซฟุดดินอับดุลลารัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย
We appreciate President Biden's uh,
โดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียมองว่า
uh, invitation.
ผู้นำกัมพูชาควร
I'm sure ASEAN leaders uh, would like to participate.
จะหารือกับผู้นำชาติสมาชิกอื่นๆเพื่อขอความเห็นซะก่อนที่จะเดินทางไป
And uh, this will definitely be discussed by the
เยือนเมียนมานะครับ โดยการเดินทางเยือนเมียนมาของฮุนเซนรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียมองว่าไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ก่อนหน้านี้กัมพูชาได้เลื่อนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่เสียมเรียบในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มกราคมนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากปัญหาการเดินทางนะครับ แต่ดูเหมือนเหตุผลที่แท้จริงน่าจะมาจากการดำเนินนโยบายทางการทูตของกัมพูชาที่มีความเอ็นเอียงไปทางฝั่งของรัฐบาลทหารเมียนมามากจนเกินไป
ကို ရင်းနှီးနှီး အမြင်ချင်း ဖလှယ် ဆွေးနွေးခဲ့ကြောင်း သိရှိ ရပါတယ် ရှင်။
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาศาลเมียนมาได้ตั้งข้อหาทุจริตกับองซานซูจีเพิ่มอีก ห้า ข้อหาจากการทำข้อตกลงเช่าซื้อเฮลิคอปเตอร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนหน้านี้ซูจีก็ถูกตัดสินจำคุกสี่ปี
ရခိုင်ဝန် ဂျပန် ဝန်ကြီးချုပ် ရှင်ဇိုအာဘေ ပြောသွားတဲ့ အတိုင်းပဲ
ในคดีนำเข้าวิทยุสื่อสารอย่างผิดกฎหมายและครอบครองวิทยุสื่อสารโดยไม่มีใบอนุญาต
ကျမတို့ ဟို လွတ်လပ်တဲ့ စုံစမ်း စစ်ဆေးရေး ကော်မရှင် ဟာမှန် မှန်ကန်ကန်နဲ့ တိတိကျကျ
และถูกตัดสินจำคุกสี่ปีในคดียุยงปลุกปั่นให้ต่อต้านกองทัพเมียนมา
တာဝန် တွေကို ထမ်းဆောင် နိုင်ဖို့ အရေးကြီးတယ်ဆိုတာ ကိုလက်ခံ ထားပါတယ်။
รวมถึงละเมิดมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ในการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะได้รับการลดโทษลงเหลือ สอง ปี ตลอด สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีที่แล้วซูจีถูกตั้งข้อหาไปแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด ข้อหา หากนับอัตราโทษในทุกคดีรวมกันอาจจะมีโทษจำคุกสูงกว่า หนึ่งร้อย ปีครับ